คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม เกมแก้รัฐธรรมนูญ ในโซเชียลด้อมส้มเขาปักธงกันแล้วครับ อนุทินจะไม่ยุบสภาใน สี่ เดือน และจะไปไกลถึงเนปาล บทเรียนจากเนปาลคือทุ่งลาเวนเดอร์นองเลือด จะเอาเนปาลโมเดล อะไรทำนองนี้แหละครับ เพราะยังมีความเชื่อกันว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมต้องการรักษาอำนาจไว้ให้ยาวนานที่สุด เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มีวันเกิดขึ้น ที่จริงมันไม่มีหรอกครับ ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ฝ่ายหัวก้าวหน้า มันมีแต่การเมืองที่แปลเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ และจำต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อย่างที่พรรคส้มเพิ่งจะทำไป อย่าไปคิดว่าการที่พรรคส้มโหวตให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยม จะเป็นอาบัติทำใจไม่ได้ กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ พรรคส้มทำเพื่อตัวเองครับ แถมยังได้สองต่อ คือยุบสภากับแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นด้อมส้มทั้งหลายกินให้อิ่ม นอนให้หลับ เก็บแรงไว้ตอนเลือกตั้งจะดีกว่า อย่าเพิ่งคิดไปไกลถึงเนปาล เผื่อใครไม่ได้ติดตามข่าวเนปาล ก็เอามาเล่าต่อสั้นๆ ได้ความดังนี้ครับ ผู้ประท้วงที่นำโดยกลุ่ม Gen Z เขาทนไม่ได้ที่รัฐบาลห้ามใช้สื่อโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube มันก็เดือดร้อนสิครับ เพราะคนรุ่นใหม่เขาใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน ใช้ประกอบอาชีพก็เยอะ เมื่อรัฐบาลตัดทางทำมาหากิน ก็เดือดร้อนสิครับ ไล่ตี ไล่กระทืบรัฐมนตรีจนตายคาที่ เผารัฐสภาวายวอด เผาอดีตเมียนายกทั้งเป็น นักการเมืองพากันหนีเอาตัวรอด เพราะล้วนถูกตั้งข้อหาว่าคอร์รัปชัน เรียกว่าเผาบ้านเผาเมืองเวอร์ชั่นเนปาลก็ไม่ผิดนัก สำหรับประเทศไทยอย่าให้ไปถึงขั้นนั้นเลยครับ เพราะเวลาฉิบหายคือทั่วหน้า ฉะนั้นการเมืองไทยค่อยๆไปจะดีกว่า อยากกลับไปเหมือนยุคลุงตู่ที่บรรดากลุ่มทะลุถุงออกมาป่วนจนประเทศเสียหายไปพอควร พอจบเรื่องคนติดคุกคือเด็กๆครับ ส่วนพวกหัวดำหัวงอกที่ยุอยู่ข้างหลัง นอนตากแอร์กระดกไวน์ที่บ้านสบายใจเฉิบ เป็นอันว่าภารกิจแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลอนุทินมีความคืบหน้ากว่าเรื่องอื่นใด เริ่มที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก ห้าต่อสอง วินิจฉัยว่าภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐสภามีอำนาจริเริ่มหรือแสดงความต้องการเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่ต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติให้ความเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เสียก่อน ทั้งนี้การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะต้องเป็นไปตามบทบัญญัติหมวด สิบห้า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของรัฐธรรมนูญด้วย รัฐสภามีอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้แต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง โดยตุลาการเสียงข้างมาก หกต่อหนึ่ง วินิจฉัยว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องมีการจัดให้มีการออกเสียงประชามติ สาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ครั้งที่สอง ให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่ามีวิธีการและเนื้อหาที่สำคัญอย่างไร และครั้งที่สาม ภายหลังรัฐสภาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ โดยการออกเสียงประชามติครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองอาจรวมเป็นครั้งเดียวกันได้ สรุปได้ว่าทำสองครั้ง งบประมาณสำหรับการทำประชามติ จิบจิบครับปีที่แล้วครั้งหน้า สามจุดสอง พันล้านบาท ก็ไม่ทราบว่าทำครั้งที่หนึ่งกับสองรวมกันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ กำเงินรอไว้เลยครับ หกจุดสี่ พันล้านบาท เพื่อที่จะได้รัฐธรรมนูญที่ไม่มี ดี เอ็น เอ ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เหลืออยู่เลย เรื่องสุจริตเป็นที่ประจักษ์ละเมิดจริยธรรมร้ายแรง ตัดทิ้งไปเลยครับ มันจะเป็นแค่อดีตและคนอย่างเศรษฐาทวีสิน แพทองธารชินวัตร กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกครั้ง รัฐบาลอนุทินตั้งคณะทำงานเตรียมการพิจารณาการจัดทำประชามติ แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วครับ หน้าที่หลักๆ คือศึกษากระบวนการในการจัดทำประชามติตามรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติประกอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ เพื่อเพิ่มช่องทางที่จะนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ จัดทำรายละเอียดให้ชัดเจนในกระบวนการและยกร่างกรอบระยะเวลาที่ต้องดำเนินการแต่ละขั้นตอนในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติและระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง พิจารณายกร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยรัฐสภา สรุปคือรัฐบาลเป็นแม่งานกำหนดวิธีการเลือกสสรพรรคส้มเสนอมาแต่รัฐบาลอาจทำตามหรือไม่ก็ได้ ถ้าขัดแย้งกันดูท่าจะยาว แต่สงสัยมานานแล้วพรรคส้มกำหนดประเด็นแก้ไขมานานแล้วว่ารัฐธรรมนูญที่เขาต้องการนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าผลการร่างรัฐธรรมนูญออกมาไม่ได้ตามที่ต้องการจะทำอย่างไร อย่าลืมนะครับพรรคส้มเองก็เห็นด้วยกับการตั้งสสร หากการเลือกสสรมีการล็อบบี้กันแบบเลือกวุฒิสภาพรรคส้มจะเอาไง การเมืองมันซับซ้อนครับยิ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยแล้วบอกเลยว่าไม่ง่าย อย่าลืมนะครับประชาชนที่พอใจและเริ่มพอใจรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนั้นมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะรัฐธรรมนูญเล่นงานนักการเมืองที่ไม่สุจริตละเมิดจริยธรรมได้จริงชนิดไม่เคยมีรัฐธรรมนูญฉบับไหนทำได้มาก่อน รัฐธรรมนูญในฝันของพรรคส้มก็ทำไม่ได้ ครับบอกพรรคส้มไว้การแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับมักมาพร้อมกับวิกฤตการเมืองวิกฤตครั้งนี้ถ้ามีพรรคส้มจะไม่ได้อะไรเลย คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม